10 คำถามยอดฮิต EP 21 สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ 10 คำถามยอดฮิต EP 21 อยากจะทำใบขับขี่ครับ ต้องไปทำที่ไหน กรมการขนส่งทางบกครับ แต่ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทางขนส่งได้งดการออกใบอนุญาตทุกชนิดทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2564 เป็นต้นนะครับ ตอนนี้คือไปต่อใบขับขี่ที่ขนส่งได้หรือเปล่าคะ ใช่ครับ งดให้บริการขับขี่ทั่วประเทศเลย ใบขับขี่หมดอายุเมื่อเดือนที่แล้วแบบนี้จะไม่โดนปรับหรอครับ ณ ตอนนี้ให้สามารถใช้ใบขับขี่แสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ปกติถึง 30 กันยายน ปี 2564 นี้นะครับ ชำระภาษีรถตอนนี้นะครับ ทำยังไงบ้าง ทางเราขอแนะนำช่อง Drive to for Tax www.eservice.dlt.go.th และแอป DLT Vehicle Track ครับ ทำใบขับขี่ครั้งแรกต้องไปที่กรมการขนส่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้กรมการขนส่งปิดให้บริการทั่วประเทศครับ ต้องงดให้บริการไปก่อน ช่วงโควิดนี้งดให้บริการใบขับขี่ระหว่างประเทศด้วยไหม ใช่ครับ งดให้บริการขับขี่ทุกชนิดทั่วประเทศ หลักฐานประกอบคำขอในการขอใบขับขี่ชั่วคราวจะต่อเป็น 5 ปีต้องมีอะไรบ้าง 1 เลยครับ ใบขับขี่รถยนต์ 2. บัตรประชาชนฉบับจริง 3. ใบรับรองแพทย์ แอปที่ใช้ในการจองคิวใบขับขี่แอปไหน ชื่อแอปอะไรครับ แอปพลิเคชัน DLT Smart Queue นะครับ ใบขับขี่ชั่วคราวสามารถเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ท2ได้ไหมครับ ได้ครับ แต่ต้องตรวจสอบประวัติไม่เคยจำคุกหรือที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการใช้รถในการกระทำความผิด เข้ารับการทดสอบข้อเขียนที่ยังขาดให้ครบหลักสูตรที่กำหนดไว้ และเข้ารับการทดสอบขับรถตามชนิดของใบอนุญาตที่ขอเปลี่ยน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ป้ายทะเบียนรถหายครับต้องไปแจ้งความหรือไม่ ไม่ต้องไปแจ้งความนะครับให้ไปขอรับแผ่นป้ายทะเบียนรถทดแทนที่สำนักงานขนส่งที่รถนั้นอยู่ในความรับผิดชอบครับแต่ตอนนี้กรมการขนส่งปิดให้บริการทั่วประเทศนะครับต้องงดให้บริการไปก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ